ขั้นตอนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คาร์บอนแบบไร้ควันมีดังนี้ 1. นำใบไม้แห้งใส่ลงไปในเตาเผาถ่านคาร์บอนทรงกรวย แล้วจุดไฟเผาให้เปลวไฟลุกโชน ช่วงเริ่มต้นอาจมีควันบ้างเล็กน้อย ผ่านไปประมาณ 5 วินาที ควันก็จะจางหายไป 2. เมื่อเปลวไฟลุกโชนขึ้นมา ให้ค่อยๆทยอยใส่ใบไม้แห้งที่เตรียมไว้ทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง ข้อสำคัญ ให้ใส่ใบไม้แห้งลงไปเผาในเตาตอนที่เปลวไฟลุกโชนขึ้นมา จะช่วยให้ไม่มีฝุ่นควัน 3. ใส่ใบไม้แห้งเข้าไปเผาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องจนเต็มเตาเผาถ่านคาร์บอน ใช้เวลาเพียง 6-10 นาที ก็จะได้ถ่านคาร์บอนเต็มถัง 4. จากนั้นใช้น้ำเปล่าที่บรรจุในถัง 20 ลิตร รดน้ำใส่ถ่านคาร์บอนพอประมาณ เพื่อให้เย็นตัวลงและตรึงคาร์บอนไว้ และให้นำน้ำเปล่ารดบริเวณเตาเผาถ่านคาร์บอนด้วย เพื่อให้เตาเผาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว 5. ใช้อุปกรณ์ช่วยจับหูของเตาเผาทั้งสองข้าง และคว่ำเตาลง เทถ่านคาร์บอนลงกองกับพื้น 6. ฉีดพ่นน้ำลงในถ่านคาร์บอนอีกครั้ง เพื่อให้ไฟดับสนิท และตรึงคาร์บอนได้อย่างสมบูรณ์ 7. นำซิลิคอนผงประมาณ 5 กิโลกรัม ต่อการเผา1เตา ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้สุดยอด ปุ๋ยอินทรีย์คาร์บอนผสมซิลิคอนบำรุงดิน 8. ปุ๋ยอินทรีย์คาร์บอนที่ได้ สามารถนำไปใช้ปลูกต้นไม้ได้ทันที หรือหากยังไม่ใช้ ก็สามารถใส่ถุงเก็บไว้ใช้ได้เช่นกัน หากท่านสนใจต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่โทร 097 297 5146 หรือ Line แอด